ล่างคิดยี่สิบห้า หกสิบเก้าค่ะหายแน่
ไปหา
ยาห้าสิบแปดแก้อะไรแม่
ฮะแก้ได้หมดเลย
ไม่สนิทบิดหมด
อืม
แอดโทอีปิยามาสแก้อะไรบ้างคะ หอยสังมันร้ายอ้างหอยสังชั้นนี้
อืมใช่ ไปลูกสาวกนันขอปิดสวยๆได้ไหมอยากปิดสวย
แอดซารานย่าขีดล่างคิดยี่สิบห้าแก้ไข้ค่ะน้ำยา สิริอู้งานไม่ชอบอ่าน
ๆได้ไม่ต้องอ่าน
พรุ่งนี้มาเล่นสี่จะกดซับและโดสักห้าร้อย
ไม่เชื่ออืม
แอดบีขอบคุณงับตัวร้อนธรรมดาไม่ป่วยง่ายๆหรอก
เออลองดูมาก่อนสิเผื่อพรุ่งนี้จะมา เอาเกมค้างเหรอ หรืออะไรมีคนค้างไหม อ๋อโอเคต้องรีเข้าใหม่นี่หว่า
แอดโทยปิยามาสน้ำยาเลยกริดห้าร้อยห้าสิบห้า
รำคาญก็บอกกันเด้อ
ไม่ค้างแม่
ของฉันค้างโอเค Who you
แอดซารานย่าขีดล่างคิดยี่สิบห้างับ
ปิดสวยแน่รอบเนี้ย
อย่าเนียนแม่
บอกเลย
แม่ชอบเลขไหนหนึ่งถึงห้า
หนึ่งถึงห้าเหรอ
หยุมกีนะถ้าบิด
ว้าย
แอดบีบอกแม่เราด้วยจิ
ในใจก็
แม่เสียงเพราะมากเพราะอะไรถึงร้อง
ว้ายตอนแรกก็อยากได้สี่แต่ว่าเอาเลขห้าดีกว่า
แอดบีมาโดสักห้าร้อยดิเตง
กันเด้อ สีบอสเออไปทางเจ้าอีก มันผิดตั้งแต่พักแล้ว ละ
แม่เอาเลขเยอะๆไว้ก่อนรู้มากนะ
ว้าย มา <laughs> มีจริงเหรอพี่เต้ย ชอบเลขหกชอบเลขแปด
แอดธนวินธนวินไปยืนแถวต้นมะพร้าวแปบนะห้าร้อยห้าสิบห้า
มาตั้งใจเล่นแป๊บเพราะว่ารอบนี้มีผู้ชายน่าจะรอด น่าจะเป็นงานนะ อืม น่าจะเป็นงานแหละ
หกสิบแปดคือตุยคาฉ่ำ
งุดหงิดก็บอกกันเด้อ
แอดบีอ้าวเราอยู่ต้นสองไว้เจอกัน
สิบอจะเออไปทางอายอีก
ตั้งใจเล่นเท่ากับเพราะมีผู้ชาย
บีอย่าดีมันจะโป๊ะ ผีไม่โหลดคนนะเนี่ย อะไรกลัวเหรอ หรือยังไง ขอปิดสวยๆได้ไหมล่ะ
ตั้งใจเล่นเท่ากับด่าทั้งเกม
<laughs>
แอดธนวินธนวินหาเงินมาโดลำบากมากนะ
อืม
ไว้หลุดอดเล่น
เออ ไม่มันเลยอ่ะ
ดีใจที่เจอครับ
อืมดีค่ะ ผีหรือคนคะ ต้องถามอย่างเงี้ย แต่ดีแม่ แล้วก็บ่ายๆแม่ไปละ
อยากเมือบ้านเนาะ
แม่อยู่ต้นอะไรงิ้วหรอ
อืมถั่วงอก
ดีใจที่ได้มาส่งครับ
โอ้ยน่ารักที่สุด ทำไมของฉันมันไม่ขึ้นวะ
คิดโดดน แน่จริงดึงปลั๊กออกเลย
อืม
ค้างเท่ากับดึงสายเน็ต
อ๋อคนเหรอ
คนครับชื่อชัก
อืม
คิดถึงโดดน
เออจริง ช่วงนี้ไม่ได้แวะเลย
เมื่อกลางวันหลับคา Live เลย
เฮ้ยคือสามกุหลาบแก โอ้ยผีไม่โหลดเซ็ง
เลยมาโดฉ่ำฉ่ำ
เออ
แอดบีเวลาป่วยแกดูแลแม่ฉันด้วยสิ ปาดเล็กเทเราเอามะพร้าวเลิก
<laughs>
ค่อยเอาเงินโปรย
ไม่ตีผีเลยอ่ะ ขอขอธีมเดิมกลับมาได้ไหม
ฝนตกไหมงับ
ไม่ตกเลยอ่ะ ไม่ตกเลยค่ะ ร้อนชิบหายไวป่วง ขอบคุณห้ากุหลาบค่ะ
จะไลแฟดบอดนวันไหน
อุ้ยไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แกอยู่จนเช้าได้ปะฉันไม่มีไรดูแล้วมันชอบดิ่ง
ไม่มีไอเดีย ฮะ
แอดซารัญญาขีดล่างคิดยี่สิบห้าดูแลยังไงไหวห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs>
แม่บีเคยดูแลแม่ปะ
อืมไม่
แอดโทอีปิยามาสโอโอนะครับ ระยองน้ำท่วมละนาบ
จริงเหรอ
ยันหว่างไปเลยแม่แต่หนูนอนก่อนห้าร้อยห้าสิบห้า
ตกแรงเลยเหรอ อ้าว
วันนี้ดูแลแม่อยู่
เออ
แม่ชอบต้นอะไรงิ้วมะ
อืม
แต่แม่จะชิ่ง
อืม
แอดบีนอกจากดูแลเราดูแลแม่เราด้วยจิ
อืม
จริงหรอ
บ้าไม่จริง
ไปก่อนนะแม่บายบายครับ
อ่าบ๊ายบายค่ะ
ไปอาบน้ำละแม่
ไปแวะมาอีกนะ ไปไหนป้องไม่ให้ไป
แอดธนกฤษสามเจ็ดห้าหกสี่หกห้าเรารู้นานแล้วห้าร้อยห้าสิบห้าถึงเช้าได้นะไม่มีเวรห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ว้ายแต่ฉันมีเวรนะ
เจอกันวันพอรึ
ได้
ดูเบียร์ละเลี่ยนงุ่นถ้าบิดขอให้เจอแต่สี่สิบเก้าแอดเจเซอร์ยีมาแวะบ่อยๆ
อืม
ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ ลงนะคะทุกคน
<laughs> อืม
แอดซารัญญาขีดล่างคิดยี่สิบห้าได้ครับแอดธนวินธนวินมีไรให้ช่วยไหมห้าร้อยห้าสิบห้า
เออ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
แอดโทยปิยามาสยี่สิบสามนาฬิกา
เฮ้ยคุณโรซ่าค่ะ
แอดกันขีดกันสี่สิบเก้าเลขน้อยไปนะคะ
อืม
แอดโทยปิยามาสไม่บ่อย ยี่สิบสองจุดห้าเก้า หรอที่ลง
ยายคำเหรออุ้ยฉันต้องอมเข็มว่ะ
แม่ชอบเลขเจ็ดแปด
อืม เจ้าเลขแปด
แอดซารัญญาขีดล่างคิดยี่สิบห้าขอให้เจอเห็ดเข็มทองห้าร้อยห้าสิบห้า
เยี่ยมมาก
แอดไมมิกกี้ช่วยคุกเข่าลงหน่อยดิ
เออ
หกทุ่มนะตอนดิวห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา
แอดกันขีดกันโฮห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอดธนวินธนวินนางพูดดักไว้แล้วอ่ะห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่เหลือ เอาไปดีพี่แป้ง
แอดกันขีดกันห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ฉันต้องไปสวดว่ะเดี๋ยวก่อน ไม่ เอ๊ะ ไม่เจอพิธีว่ะ เฮ้ย ว่าจะไปฝากเข็มไว้ก่อนได้ไหม
แม่เขาจะดีลกินติมอ่ะ
ฮะ เออ กินเลยลูก
แอดธนวินธนวินวายบ้าหรอเขินนะ
เย่เย่มาลูเก้ให้มันจบเลยค่ะ ใครดึงอยู่
เมื่อกี้เน็ตหมุนนึกว่าบิดไปแล้ว
เอายังไม่บิดเดี๋ยวจะบิดละ
เราคุยเรื่องไหนกันแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะเต้าหู้
แอดบีหึงออเตง
ไปไหนวะ เจ็บเมื่อไรกับกล่องพิธีอยู่นู่นซ่อนเข็มไว้ก่อนแล้วกันเจมน่าจะไหวอยู่มั้งขาดตะปูเอาเจมมาดิจ้ะเจมมาพร้อมยายเหรอ
แม่
ว่าไงจ๊ะ เจมได้อยู่มั้งเดี๋ยวจะรีบสวดให้เจมก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่แป้งหาของใช่ไหม
ทุกคนดูเป็นห่วงสุด
พี่แป้งหาของ ห่วงใครมะ ว่าไงจ๊ะอืม ห่วงว่าฉันจะบิดอะเหรอ
แม่เชื่อหนูไหมอยากกินทอดมันเห็ดเข็มทองพอกันกันพูด
ไม่เชื่อ
เราจะเอาแม่เข้าคุก
ฮะแรงมากมึงใครเนี่ย
แอดธนวินธนวินกินยำไหมห้าร้อยห้าสิบห้า สิริชอบอู้ไม่อ่านห้าร้อยห้าสิบห้า เลยไม่อยากกินเลยห้าร้อยห้าสิบห้า
อะไรอ่ะ อืม
ข้อหาบิด
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปเอาไปเอาเข็มก่อน เจปอบนี่ทำไมไม่ไม่เอาเจมวะ เฮ้ย
หาแล้ววิ่งเป็นเพื่อนผีเลยหรอ
ใช่ อุ้ยพี่แป้งจะขีด ทำไมแต่ละคนเป็นอย่างนี้ไม่ได้
ไอเข้าคุกกันแม่
ว้ายไปเข้าทำไมยะ
วันนี้เที่ยงคืนบวกหนึ่งนะทุกคน
อืม พี่แป้งอยู่ไหนพี่แป้งล่ะ พี่แป้งน่ะอยู่ข้างบน อีบ้า พี่แป้งโดดลงมาไหมล่ะ พี่แป้งโดดลงมา
บวกหนึ่ง
เคเคลียร์จบ
บวกหนึ่ง
ว้ายเด็กมาก
ยาวไป
จบละ
แอดซารัญญาขีดล่างคิดยี่สิบห้า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา
โยพุทธายะ มะทะ ธะนะปะกะสิจะสัพเพทวา
บวกหนึ่งเดมาดูใหม่
ปิสาเจวะคารวะกาถะวิภยะ
ว้ายไปไหนอะ
คังคัง ตะละปัตตัง ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ สักกัสสะ วชิราวุธัง และสุวรรณสะคทาวุธัง อารัก
แอดกันขีดกันแรงมาก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สัพเพทวะปีศาจเจวะคารวะกาถะวิภยะ
โทรไปสั่งยำงี้
คังคัง ตะละปัตตัง ทิสวา สัพเพยักขา
แม่ง่วงไปแล้วนะ
ปะลายันติสักกัสสะวชิราวุธังและสุวรรณสะคทาวุธัง
อืมไปไหนอะแคท
อสาวกัสสะทิสาวุธังยมนะเจ
จะจบแล้ว เราไปพร้อมกัน
ฝันดีนะแม่
นะยะนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยักขา
ไม่ฝันดี
ปะลายันตินะโมพุทธายะวะพาธนะ
จะไปช่วยเจมส์ก่อน
อคัจฉจะ สัพเพทวะปีศาจเจวะ
เดี๋ยวไปดึงเจมส์ก่อนพี่แป้งฝากหน่อย ไปช่วยเจมส์ก่อน
ฝนตกมันได้ฟิลมาก
อืม
ฝันดีจ้าไบร
ว้ายไปช่วยเจมส์แป๊บ
งั้นเดะรอไปพร้อมแม่
อืม ไปช่วยเจมส์ก่อน เจมส์มันครึ่งหลอดแล้ว ขี้หมดจี้
ฝันดีผีลากนะแม่
ยะยะยะ
แอดธนวินธนวินฝันดีที่รัก
เฮ้ยเวรเอ้ย หาเข็มก่อน
ฝันดีจ้าพ่อ
อืมอีจ้า
เสียงเขียดร้อง
เออมีเสียงเขียดร้องก็ด้วย
พี่เบียร์จะลงกี่ทุ่มครับ
รอบท้ายแล้วค่ะ
แค่เห็นท่านาวินก็ฝันดีแล้ว
อุ้ยวีนะ
หาเห็ดเข็มทองหรอแม่
<laughs> แกอย่าใครเอายันมาไว้ตรงนี้วะขอร้องละ ซิแตกหาแม่มึงเหรอ
แอดไมมิกกี้เลยหรอ รอบนี้ยายไม่เอามิวมิว
ยะ คิโมจิ
แอดบี take care งับ
เวนเอ้ย
love love นะแม่บุยบุย
อืมจะไปไหน
แอดแอปโอไมครอนอิงดิดแกว่าไป ยาเมเต
คิโมจิมันมันเจ็บนะคะ ได้ละจิมว่าไง
เจอกันวันพฤหัสบดีจ้า
อืมได้เลย
เหงาเหงา
สู้ผีต่อไปก่อน แล้วใครสวดอยู่วะเนี่ย
เจอกันวันพุธนะ
บีไม่มา
เห็ดออรินจิแบบแม่ไง
อืมเลงมากเจนไปก่อนไปเจน
พรุ่งนี้ Live ไหม
ไม่ไรค่ะพรุ่งนี้วันหยุดพรุ่งนี้วันพุธวันหยุด
ชอบมาแม่เห็ดเข็มทอง
ชิบหายแล้วเข็มด้านบน
พี่เบียร์ Live พรุ่งนี้นะทุกคน
ว้ายปอบมาก พี่แป้งเอาเข็มมาด้วยหรือเปล่าโอเค
เห็นโคน
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ เจมมันอยู่ไหนวะ
พรุ่งนี้วันพอหรือไหมคะ
เจมอยู่นู่นเหรอ ฮะ ที่สวดไหนเนี่ย
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ Live เจอเห็ดเข็มทองแน่
ว้ายแรงมาก
วันที่หนึ่งก็เพิ่งหยุดเอง
อืมใช่
แอดฮอนลี่อร่อยไหมคะ
แป๊บนึงนะ ฉันต้องแอบเข็มไปด้วยสิ
โดห้าร้อยเบียร์จะเล่นให้
จริง อุ้ยเจมแป๊บนึงนะไม่ว่างโอ้ย โอ้ยกูจะทำอะไรก่อนวะเนี่ยทำไมมันวุ่นวายจังเลยวะ
แอดซารัญญาขีดล่างคิดยี่สิบห้าอร่อยคะ
เวเนอะ อืมยีไอ้แก่นี่ โอเคไม่มีตีกล่องตกนะได้อยู่มั้ง
ห้าร้อยทำอะไรได้บ้าง
ว้ายรีบใส่ชักค่ะ งานรีบงานเร่ง
แอดฮอนลี่ช่ำช่ำ
อืม เลิศ ได้อยู่ อุ้ยแต่เจมไปก่อนนะสิ ทิพหายแล้วใครจะตีผีให้วะนะ
แอดผีได้เลขห้อง แอดซารัญญาขีดล่างคิดยี่สิบห้าปังปัง
ฉันจะแอบเข็มไว้ไหนดีวะเดี๋ยวก่อน อืม ยีแก่นี่มันจะกินเข็มฉัน พี่แป้งขึ้นไปแล้วเหรอ
หอยสังไปละนะแม่ฝันดีผีลาก
เออสวัสดีค่ะ เฮ้ยเจนไหวไหมเจน
จบตานี่ไปแล้วหรอแม่
ใช่ ว้าย
ตามภาษาเนาะ
เอา เจนจะไปทางไหนเจนเลือกสักทางจะได้ลองหิวถูก โอ้โหเจนขิดแล้วจ้ะ
ฝันดีค่ะจะนอนแล้ว
ว้ายไปนอนไหน
ยายคำคือตำนาน
เออ
เพิ่งแจ้ง
เพิ่งแจ้งพะนะ
อย่าเนียนแม่ลงเที่ยงคืน
บ้าลงแล้วค่ะ พี่แป้งอยู่ด้านบนเหรอโอเคให้พี่แป้งไปเลย แอมโอเคแอมสบายดีจ้ะ คิโมจิ
นอนไงคะนอนกับผัวห้าร้อยห้าสิบห้า
ว้ายเด็กมาก
ห้าทุ่มก็ได้นะ
ยาอีไต อุ้ย
ทัวร์มาแม่จะบิดแล้ว
อ้าวโอ้ยคิโมจิ อืม เออเรียบร้อย
นอนคนเดียวได้มุ้ย
ไม่ได้ พี่แป้งว่าไง มีประตูอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
ไบเดอร์
อืมซียูค่ะ
เกือบขีด ห้าทุ่มทุ่ม
มีเข็มอยู่
มันเป็นแผนสินะ
อืม เออ เออ เออ
ห้าทุ่มลงอาเคนะแม่
อืมไม่ไปแล้ว
หนูต้องนอนกับผัวหรอ
ใช่ <chuckles> จะเดินไปแล้วค่ะอยู่ดึกมากไม่ได้ โอ้ยโดดลงไม่ได้ด้วย บอกลาพี่แป้งได้เลย เออเลิศ
ซอยจุยายคำ
อืมเรียบร้อย
แม่หาให้หนูจิ
<laughs> มีเหรอ อืม วันนี้ขอบคุณโดเนทนะคะกับกับของขวัญเดี๋ยวคนต้องไปแล้ว อืมสี่ทุ่มจะครึ่งพอดีเลย อืม
ทัวร์มา
ว้ายแรง ว่าง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจะไงเจอกันใหม่วัน วันไหนวะ วันพฤหัสตอนเย็นนะคะ
ฝันดีแม่ไบรส์ค่ะ
อืม
แม่ได้กินหลายคนแล้ว
<laughs> ไว้เจอกันนะจ๊ะ
แอดทุยปิยามาสรถบัสมา
ว้ายแรงมาก
ผู้ชายนะ จบที่ยายคำ
เจมจริงปะเนี่ย เจมจริงหรือเจมปลอม
เดี๋ยวส่งเลขบชให้นะคะ
เออ อ๋อ เจมตัวจริง
บายครับแม่ ฝันดีค่ะ
ฝันดีนะคะ
รีบไปกินบวบ
เออ
ยายคำตามไปจบในฝัน
ว้าย
แอดกันขีดกันบวบหวาน
เออ
ส่งเลขบชหลังไม้หรอห้าร้อยห้าสิบห้า มาค่ะรถทัวร์
แรงมาก
ฝันดียายเก๋
อืมยังไงล่ะ
ฝันดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่เลดี้สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกของขวัญขอบคุณ
แอดบีพาแม่เราไปด้วย
ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอนคืนนะคะ
ว้าย
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีก
แอดบีที่ห้อง ฝันดีครับ แม่จะมารอบเก้าโมง
ไปละ อืม จะดีละ